สวัสดีค่ะวันนี้น้องธัญญามาใต้ที่หนีนะคะมันกับคุณยายมันกับคุณแม่ได้มากับหนูน้องธัญญาเตรียมไฟก่อนนะคะ
เตรียมไฟค่ะ พร้อมหรือยังคะ
เอาเลยค่ะ
วันนี้น้องธัญญา มาหาจิ้งหรีดนะคะ มืดมากเลยค่ะ ได้ยังคะคุณยาย
ไม่เห็นสักตัวเลย ก็จะบ่มีแนวมาแยงเนาะหญ้าเนาะ นี่แหละแกง หากินว่าแกงค่ะ
น้องธัญญา
เออเต้นไปด้วย
มาทำอะไรคะ คุณได้จิ้งหรีดไหมวันนี้ ยา
ไอ
วันนี้หนูได้จิ้งหรีดไหมคะ
ได้ที่หนึ่งของตัวค่ะ
ได้สองตัวเอง เอาหันหน้ามา bye bye หันหน้ามา bye bye ก่อนค่ะ อย่าเพิ่งเต้นค่ะ หันหน้ามาก่อน
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ ฝากอะไร
กดไลค์ให้น้องธัญญานะคะ จิ้งแจงแจจีแจจีแจจีอาบีจาจีจา อะไรอะไร
bye bye ก่อน bye bye ก่อนค่ะ อย่าเพิ่งเต้น bye bye ก่อน
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวย
สวัสดีค่ะ
จะก้มอยู่
นี่นะคะย่านี่ได้จิ้งหรีดได้สองตัวได้สองตัวเองค่ะ ตอนนี้น้องธัญญากำลังกลับบ้านนะคะบ๊ายบายกดไลค์ให้น้องธัญญาด้วยค่ะกดเยอะๆไม่ช่วยตามนั้นนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาทำ
เอาสวัสดีค่ะสวยๆค่ะ
งัก งัก สวัสดีค่ะมาเป็นงัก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 ไปแล้ว